ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่พอใจ ไม่ใช่ไม่พอใจ ถ้าคุยกันดีๆได้แต่ประเภทแบบมาถือตรงถือตัวคนดังเดี๋ยวจัดให้ เนี่ยมาโผล่อยู่แถวเนี้ย
โอ้หายไปสักพักหนึ่งนะครับ คลิปนี้คือว่าถูกเผยแพร่ใน Facebook อ้างว่า บุคคลในคลิปก็คือนายพุทธเทพสุริยะจักรวาลครับอายุ สามสิบแปด ปีเนี่ยนะฮะ แต่งกายคล้ายกับพระสงฆ์นะฮะแต่ว่าเป็นสีดำๆหน่อย ใช้ผ้าสีดำนุ่งห่มแทนก็เคยตกเป็นข่าวโด่งดังมาช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ในคลิปล่าสุดนะครับผู้ใช้ Facebook ดังกล่าวก็นำมาแชร์นั้นปรากฏภาพผู้ที่ถ่ายคลิป กำลังมีปากเสียงนะครับกับคนที่ขับรถของนายพุทธเทพสุริยะจักรวาล ข้อความเนี่ยบอกว่าชายชุดดำเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นเทพสุริยะครับ แอบมาสร้างอาสมแถวจังหวัดสุรินทร์ มีบริวารติดตามแล้วก็มีพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งเนี่ยเป็นคนขับรถให้ด้วย พอสอบถามนะตรวจสอบไปแล้วบุคคลที่ถ่ายคลิปนะฮะทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตำบลชบอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์ครับ ชายที่ถ่ายคลิปเนี่ยฮะบอกว่าระหว่างออกกำลังกายนะครับบริเวณรอบศูนย์ปฏิบัติธรรมสังเกตเห็นว่ามีคนแต่งตัวคล้ายพระแต่ว่าผ้าสีดำเนี่ยนะก็เลยเอะใจขึ้นมาว่าเอ๊ะ เป็นนายพุทธเทพสุริยะจักรวาลหรือเปล่าหรือว่าหลวงปู่องค์ดำเนี่ยที่ดังเป็นข่าวอยู่ในพื้นที่บุรีรัมย์เนี่ยก็เลยมีการแอบถ่ายคลิปที่บริวารกำลังแอบมาสร้างอาสมใกล้กับศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยครับ ไปฟังเสียงหน่อยนะครับ
คือสิ่งปลูกสร้างเห็นมานานแล้วล่ะ เราก็ถามชาวบ้านแถวเนี้ยเอ๊ะใครมาสร้างอะไรตรงนี้อ๋อเจ้าของที่เขาสร้าง สร้างไว้เป็นที่เอาไว้อ่าคอยพักผ่อน มาทำไร่ทำนาอะไรเขาอะ ก็ไม่เป็นไรก็เราไม่สนหรอกไม่เกี่ยว ที่เมื่อวานเห็นเอ๊ะคนนี้คุ้นๆนะ ชายชุดดำยังกล่าวอ่ะคุ้นๆแล้วถือ ถือไม้ธงเท้า เราก็ไม่ได้เกลียดโกรธอะไรเขาหรอกเพราะเราเราเราก็ดูข่าวมาจนจนเห็นว่า บุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่ สังคมเขาจับตาดูอยู่
ด้านหลวงพ่อสมพรประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมกล่าวว่าถูกข่มขู่นะคะอ้างว่าถูกข่มขู่ว่าทำไมต้องไปบอกชาวบ้านให้มาขับไล่นายพุทธะด้วยแล้วก็บอกว่าคนกลุ่มนี้เข้ามาในพื้นที่สักระยะหนึ่งแล้วเข้ามาปลูกสร้างอาคารใกล้กับศูนย์ปฏิบัติธรรมแต่ล่าสุดก็รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปแล้วบางส่วนนะคะ สำหรับนายพุทธะคนนี้ตกเป็นข่าว เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำชำเราหญิงคนหนึ่งเมื่อเดือนเมษายนนะคะแล้วก็ล่อลวงหลอกหญิงคนหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิร่วมทำบุญหลายแสนบาทก่อนจะหลบหนีจากที่พักสงฆ์ในอำเภอปักคำจังหวัดบุรีรัมย์จนมาเจอตัวล่าสุดค่ะ